สวัสดีครับทุกคน โอ้ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม The Arrival of the Godess นะครับทุกคนนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจว่าจะกลับมาทำคลิปนี้อีกครั้ง เพราะว่ามีคนหนึ่งเขาคอมเมนต์ไว้ว่า เฮ้ย ผมไม่มีโอกาสได้เล่นเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองรอดูช่องอื่นเขาทำเผื่อเขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้ ฟังแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โหไม่ได้แล้วอะเราต้องเป็นช่องนั้นอะช่องที่เขาอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวผมอัดคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่ว่าเหมือนกับเล่นให้ดูนิดนึงละกัน แล้วก็หลักๆก็จะมาเพิ่มเติมเรื่องจุดที่ผมลืมพูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกครับ มันมีวิธีที่เราสามารถปลดล็อกฉากเสียวต่างๆ นานาได้ง่ายๆ เพียงแค่เราเนี่ยต้องเอาเมาส์มาคลิกตรงฝั่งขวานะครับ บางคนก็จะอ้างว่าโอ้คลิกตรงนกนะ มันถึงจะแบบว่าติดนะ ซึ่งถ้ามันติดนะครับ มันจะมีคำว่า thank you ขึ้นมาตรงขวาบนของจอนะครับ ตรงใกล้ๆคำว่า NTR ตรงนี้นะ ซึ่งบางทีเนี่ยกดไปเป็นชาติก็ไม่เจอฮะ เห็นไหมแต่พอถึงเวลามันเจอมันก็จะขึ้น thank you เลยนะครับพอมันขึ้นคำว่า thank you เนี่ยคือมันติดนะพอมันติดปุ๊บฉากเซลก็ดีหรือ skin ต่างๆ นานาก็ดีเนี่ยก็จะได้รับการปลดล็อกนะครับผมสามารถเข้ามาแบบทำการเปลี่ยนใน Extra ได้เลยนะทุกคนนะเขาก็จะแบบว่ามีชุดใหม่ๆแซ่บๆให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนกันนะครับทุกคนไม่โหลดเฉยนี่ไงประมาณนี้เนาะเราก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าได้นะประมาณ feel นี้เลยนะครับทุกคนนะนี่ก็เป็นอย่างแรกที่ผมลืมพูดถึงในคลิปที่แล้วนั่นเองครับมาเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำ quest ของน้องมูมุซึ่งสำหรับใครนะครับที่ไม่รู้เลยว่าน้องมูมุเมเมะเนี่ยคือใครนะครับคุณสามารถเดินมาดูได้นะน้องจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะน้องชื่อว่าน้องเมมุนะครับทุกคนน้องเมมุเนี่ยเขาก็จะคอยถามคำถามเราเว้ยจะถามเราเป็นจำนวนทั้งหมด4คำถามด้วยกันนะครับครั้งแรกที่สุดเลยที่น้องถามมันจะคือ coconut ครับมันจะตายตัวฮะมันจะเป็น coconut อย่างเดียวเลยส่วนข้อที่2กับข้อที่3มันจะสุ่มนะทุกคนเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นโพยไว้ให้ตรงกลางจอเลยนะครับมันจะตอบประมาณนี้แล้วก็ข้อสุดท้ายในวันที่4นะครับในวันสุดท้ายเนี่ยเนาะคำตอบก็คือร็อกหรือก้อนหินนี่แหละอันนี้จะตายตัวนะฮะถ้าเราตอบถูกหมดทุกข้อเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยนางจะให้ทรงผมใหม่กับนางเอกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดไม่ทรงผมใหม่ก็ skin สัก skin หนึ่งนี่แหละทุกคนนะมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตอนเล่นมินิเกมมันเป็นยังไงนะทุกคนนะซึ่งมินิเกมจากทั้งหมด3อันนะผมรู้สึกว่ามินิเกมตกปลานี่แหละจะเป็นปัญหาที่สุดเลยเพราะว่าไอ้ผู้เฒ่าเนี่ยแม่งขี้โกง มันวิ่งได้เราวิ่งไม่ได้เว้ย ก็จะมีความแบบน่างุนงิดบ้างดูดิอะอย่างไว นี่คือผมวิ่งอะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งครับเห็นปลาสีแดงปะตอนแรกอะผมเข้าใจผิดว่าโอ๊ยมันต้องเป็น ไอ้เหี้ยนี่มันดันกู ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจผิดว่าปลาสีแดงต้องได้คะแนนหลายเท่าแน่เลยแต่ปรากฏไม่ใช่นะเว้ยทุกคนสีแดงเนี่ยจะเป็นการลดคะแนนเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ใกล้มันเชียวนะ ซึ่งไอ้ผู้เฒ่านี่แม่งผลักผมใส่สีแดงไปแล้วเมื่อกี้น่างุนงิดมากเลย นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยผู้เฒ่าแม่งโกงจริงใช่ไหมเห็นไหม แม่งวิ่งได้อย่างผิวเลยแล้วเราอะ แล้วอย่างช้านะทุกคน ส่วนเทคนิคผมไม่มีให้นะ ผมก็แค่พยายามหลบสีแดงแค่นั้นเอง ถ้าเราเล่นวานิลามันไม่ยากหรอก มันมีโอกาสชนะอยู่เว้ยกูโดนสีแดงแล้ว มันไม่ยากหรอก ถ้าเราเล่นวานิลานะ แต่ถ้าคุณไปเล่น NTR นะมึงเอ้ย โคตรยากเลยทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศการตกปลาเนาะ อันนี้ใน save นี้ผมเล่นเป็นวานิลานะ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ แจวเรือนะครับ แจวเรือนี่ผมว่าง่ายสุดละ ในบรรดา3อย่างแจวเรือจะง่ายที่สุด เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะ มันสามารถกด EC แล้วกดเมาส์ย้ำๆซ้ำๆได้นะครับ เพื่อเป็นการ boost speed ไปเลย ซึ่งโคตรขี้โกงนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ผมก็ไปเจอมาในคอมมูฝรั่งอีกทีนั่นแหละนะเรามาพูดถึงประเด็นที่ว่าฝรั่งมันมีปัญหากับเกมนี้นะเว้ยทุกคนนะ ผมไม่ได้มีนะ หลายคนอาจจะดูคลิปแล้วเข้าใจว่าผมมีปัญหากับเรื่องประเด็น NTR นี่ผมไม่มีนะ ผมบอกแล้วไงว่ากูไม่เกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทครั้งนี้เว้ย คือจะทะเลาะกันเรื่อง NTR ยังไงก็แล้วแต่พวกมึง แต่กูไม่เกี่ยว กูแค่นำเสนอเฉยๆรีวิวเป็นกลางนะ อย่างที่บอกไป แต่ถามว่าเอ้า แล้วมันมีประเด็นยังไงวะ มันมีประเด็นยังไงวะพี่ ฝรั่งมันไม่ชอบอะไร คืออย่างนี้ฝรั่งอ่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะมันมองว่าไอ้เหี้ยแม่ง NTR มันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย นะคอนเทนต์ NTR เนี่ยมันคือต้อง NTR จริงๆ คือมันต้องมีความแบบไม่สมยอม มันต้องมีความเจ็บปวด มันต้องมีส่วนที่มันลึกลับซับซ้อนไว้ทุกคนนะ แต่พอมาภาคเนี้ย คือมันไม่มีความลึกลับเลยเว้ย นี่คือสิ่งที่ฝรั่งส่วนซ้ายนะครับ ผมจะเรียกว่าส่วนซ้ายนะ ส่วนซ้ายเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาก็บอกอย่างนี้ เขามองว่า โอ้โห NTR Man นี่คือฟอร์มตกนะ ไม่ได้เลย ส่วนฝั่งขวาครับ จะเป็นแฟนคลับฝั่งขวาก็คือคนที่รักในตัว NTR โดยที่ไม่ได้สนถึงข้อเท็จจริงใดๆนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย มันก็คือเกมอะนะ NTR Man เขาทำอย่างนี้คือเขาก็เปิดโอกาสให้คนที่ไม่ชอบ NTR ไง คุณจะไปยึดติดอะไรกับคำว่า NTR นักหนานะครับ ยืนยันอีกครั้งนะว่ากูไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะ กูไม่ขอยุ่งกับดราม่านี้นะ เอาเป็นว่าเนี่ยแหละ ผมก็เอามาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจถึงสถานการณ์นี้นะครับ แต่ถามว่าฝ่ายไหนมันเยอะกว่ากันพี่ ฝ่ายไหนคือแบบว่ามันหนักไปทางไหนซ้ายหรือขวา ต้องพูดกันตรงๆ ฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ คือมีคนเห็นด้วยที่ว่าเกมภาคนี้คือ มัน soft เกินไป มันไม่ NTR เยอะพอสมควร นะครับ แต่คุณจะอยู่ฝั่งไหนยังไงก็คอมเมนต์ด้านใต้แสดงความคิดเห็นในดราม่าครั้งนี้ได้นะครับ ส่วนผมนะ ผมก็เสพเอามันๆนะผมไม่มีส่วนร่วมเว้ย เพราะว่าผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้ว ผมยืนยันคำเดิมว่าอันไหนเล่นแล้วเฟี้ยวกูก็เล่นหมดแหละนะครับ คือภาพแม่งสวยด้วยแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ ผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องเนื้อเรื่องอยู่แล้วกับเกมของ NTR Man เว้ย เพราะรู้อยู่แล้วเขาไม่ได้จุดแข็งของมันอยู่ตรงนั้นเว้ยทุกคนเนาะ อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยคือจุดแข็งมันอยู่ที่ฉากเสียวลายเส้นงานภาพอะไรต่างๆนานานะครับ มาถึงมินิเกมการต่อยตีทุกคนค่อนข้างที่จะ เล่นกับความใจเย็นอะทุกคน คือเราต้องคุม stamina ดีๆเว้ย แล้วพยายามจุกหลบมันให้ได้เว้ย ซึ่งไอ้เชี่ยเนี่ย มันตีแรงมากเว้ยนะครับ ถามว่ายากไหม <laughs> ผมว่ายากอยู่นะครับ ถ้าเกิดมัน dash เข้ามาเนี่ยยังไงก็รอดไม่ได้ครับ ดูดิ แย่เลยนะผมว่าค่อนข้างยากอะ่ะต้องระวังดีๆนะทุกคนนะ พยายามหลบให้ดีนะบางทีผมก็พลาดอย่างเงี้ยขนาดเล่นวานิลายังพลาดเลย ถ้าใครที่รู้สึกว่า โอ้โห ผมไม่อยากโดน NTR ผมแนะนำให้skip นะ มาถึงประเด็นที่ว่าทำยังไงให้ผ่านมินิเกมกองไฟในวันสุดท้ายนะครับ คือเกมเกมนี้นะ ถ้าหากว่าเราเล่นสายแบบไม่โดน NTR เลยแม้แต่น้อยใช่ไหมทุกคน คือพยายามทำเป้าให้แบบไม่แพ้ใครเลยเว้ย พอเราไม่แพ้เลยเนี่ย วันต่อมาเราจะได้รับรางวัลจากสาวๆในหมู่บ้าน แต่ว่ารางวัลนี้ครับมันเป็นดาบสองคมนะฮะ ถ้าหากว่าคุณรับคุณได้ฉากเสียวก็จริง แต่พอมาถึงวันสุดท้ายเนี่ยกองไฟมันจะไม่แปลงเป็นสีฟ้านะทุกคนนะ มันจะกลายเป็น bad ending แทนนะครับ ซึ่งวิธีการเอาชนะมินิเกมนี้ก็ง่ายมากๆตรงตัวเลยก็คืออย่านอกใจเมียง่ายๆอย่างนั้นเลยนะ พอดีว่าผมเห็นคนคอมเมนต์ถามไง จริงๆแล้วผมก็พูดประเด็นนี้ตั้งแต่คลิปที่แล้วละ แต่ว่ามาพูดอีกรอบหนึ่งกันเหนียวนะครับ คืออย่านอกใจถ้าหากอยากได้ good ending แค่นั้นเองครับทุกคนนะ แต่สำหรับผมฮะผมมองว่าก็เล่น ๆ ไปเถอะนะ <laughs> save ไปเยอะๆก็พอแค่นั้นเองไปถึงเวลาแล้วเราก็แค่ย้อนกลับมาไม่ต้องซีเรียสนะเกมเนี้ยมันไม่มีอะไรลึกซึ้งไปมากกว่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคอนเทนต์ทั้งหลายทั้งแหล่เท่าที่ผมนึกออกนะ จริง ๆ อาจจะมีตกหล่นอยู่บ้างนะครับ ถ้าใครติดขัดตรงไหนก็ถามได้นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฮะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้คาวบอยด้วยนะทุกคนนะสำหรับวันนี้คาวบอยขอตัวลาไปก่อนทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ